สร้างไปสร้างให้เลาเองนะ เลาก็เลยหลงไป ก็คนนี่ล่ะปกตินี่ล่ะไปมอบไปหลงให้เลา ดอกบัวคู่เบิดหลายเดะเขาว่า
อืม
เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวก็มีเว้ย โอ้ย เป็นพระโพดโพ บ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อ เดี๋ยวนี้สารคามเดะครับเดี๋ยวนี้อันดับหนึ่งประเทศเดะเดี๋ยวนี้ ไอ้ ไอ้หยังเขาเอิ้นไอ้กฐินน่ะนะ แต่ก่อนแม่เณรคำได้หลายกว่าหมู่ร้อยกว่าล้านครับ
อืม อืม
อ่า อาจารย์นั่นแต่ว่าเลา โอ้ เลาผ่องแรงเดะ ตัวจริงเลาผ่องแรง
อืม
ย่างมารู้เลยว่าเลาเป็นเลานะ มัน
อืม
มันเปล่งมันปลั่งจั่งใด มันเหลื่อมมัน พระอิหยังเกาะไอ้วัดไอ้วังน้ำเย็นน่ะวัดไอ้บ้านไม้เป็นไอ้กุฏิไม้
อืม
กุฏิบักงามหนึ่งกุฏิไม้ พระอิหยังก็สุริอิหยังก็
อืม
สุริยันอิหยังที่ร้องเพลง เวลาเลาย่างมานี่มันผ่องอะนะผมว่ามัน มันเหลื่อมมันเออแม่นแม่นครับ
ออร่าบ่ออร่าบ่
มันเหลื่อมมันมาบจั่งใดดอก
อืม
กับพระน้อยน้อยนำกันนี่บ่บ่สู้เลาอะนะ
อืม
บุญบวชเลา